โอ้หอดที่หอดที่ทุ่ม
เนี่ย ตีกันดิ
ว่ามันอย่างมาเดี๋ยวไปดังปึ๊ดเลยวะ
โอ้คัน
จอดครับพี่น้อง
รู้ชะตากรรมแล้ว
นี่ครับ
หนวดรุ่นนี้
ลงสาใดดับสานั้นครับทีมงานนี่ครับ
อันบ่ไล่ขึ้นบ่ยอมขึ้น
ลงสาใดดับสานั้นครับ
ต้องไล่
อื
เนี่ยอยู่ห่วยไกล
ม
พูดถึงวานวานฟาดขึ้นฟาดขึ้นไปมาหลายกันเนาะ
เอ้ย
อะไรคือมาทอหลายคนเนาะ
เบิ่งคลิปแน่อ๋อหนวดยังไม่ได้ถาม
ของแจ้งแจ้ง
เออฮะเบิ่งคลิปพูดอ่ะเบิ่งคลิป เบิ่งคลิปแน่ยังไม่ได้ถาม เอาพญานาคมาดิ พูดเลยครับหนวดมา
โอ้
เอาไปอีกพูดหนึ่ง
เด็กไหมพี่น้องอีบิวตี้
พี่น้องอีบิวตี้บิวตี้บิวตี้เนี่ย
บิวตี้แดนเซอร์นี่ละ
บิวตี้ลงเนี่ย
ลงเลยละ
เออ
มา มาพี่
เอาท่านมีพี่น้องแท้ ฮะ เอา มาหอดก็ท่านนี่ไม่มีน้องอ้าวเรียบร้อยแล้วเออเราผัวบ่
ไปเห็นไป
เออเราผัวมา
เห็นแล้วดีใจสิบัน
อ๋อพี่น้อง ครับ ล้างทำความสะอาดครับ ไปหาปลามาครับเสบียงเข้าพอดีครับมุมกรุงเทพพอดีชี้หามือนะครับเนาะ
สิ้นเดือนนี้พอดี
ฮะ
สิ้นเดือนนี้พอดี
โอ้ยมามาหาที่นอนดอกมือก็ไปกับตากแดดมันเนี่ยมันมักมาแรงมือเศร้าก็ไปตากแดด
ไปหาใหม่ตัว
ตากแดดโอ้ยมือนี่ปลากล้วยไม่มีหรอก
กระบังปลากล้วย
เออ
ปลากล้วยมันเนี่ยมีหนูเนี่ยกันยางไปเรื่อยๆกัน
บ่บ่บ่
โอ้ยฮะได้ฮอน บักรวยลายบุญ
ญาติจะงูเหลี่ยม
ไอ้ปลากล้วยก็สิหากล้วยสุกก็จะกินได้ละบัดนี้
ว้า
ปล่อยมันจะมีเย่เดียว
เออ
มาแย่งได้ไปไปใส่ปุ๋ยดูอ่ะ
คนมาแก้กูมีเย่เลยหากัน
ไปที่กี่ไปไม่เพิ่นปลูกไม่ไม่เนาะเดี๋ยวนี้นี่โอ้ยมีแต่ปลูกเปลี่ยนว่าไหนหมดแล้วต้นกล้วย ครับพี่น้อง
ที่แรงบัดนี้เอาไปตากมัน
หนึ่งครับทอด
มักตัวนะครับมักไว้แล้วก็ใส่เอาน้ำแข็งไว้แล้วไปหนึ่งไว้เถอะ
เขาเฮ็ดได้เฮ็ดกับเขาก็เป็น
อ่าหมักใส่น้ำแข็งไว้เห็นไหม
คือบอกชีบอกรถพ่อ
โอ้ยคลิปนี้แซ่บผมว่า
เจ้
นี่
คีบแล้วเสียบอ่ะ คีบมันนี่
แต่ผู้มัก
แซ่บ
ครับทำความสะอาดล้างทำความสะอาดอย่างดีครับพี่น้อง
เราตับเดี๋ยวไอ้ไม่ออกเลย
แผนกคั่วเกี๊ยวกับคั่วครับแผนกแพร่กับแพร่แผนกล่างกับล่างครับ
เนี่ยเรือนสายยางก็สือครับโอ้ย
ครับ
ภาษามาขี้กันครับพี่น้องเอ้ย
มันเนี่ยจับปลาเล่นก็จับ
แผนกเติมน้ำกับเติมนะครับแผนกครับโอ้แผนกเติมน้ำกับเติมแจกข้าวครับ
คนเด็กให้น้ำของบ้านให้ให้ให้ของบ้าน
ปลาก็ลงไปมื้อนี่ ไม่ไหวแล้ว
ตกคือว่าแมวแมวแบบนั้น
ลงที่เก่าแล้วโอ้ผลทายาทผู้นี่
ซ่อนซ่อนซ่อนร่าง
หวานไหวฟ้านะครับ ฉายาเขา
ถ้าออนแอมึงไปอยู่กับตลาดด้วย
ซ่อนน้องซ่อนกว่า
เอาเบิ้งเอาเบิ้ง
เออน่ะบอกว่าเอาไม่เอาแค่
เอาเบิ้ง เอาเบิ้งผู้เอาเบิ้งผู้อ่อนแอสีลงไฟหมดแล้ว
แต่ใจแต่ใจไอแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้เอา
สิบ่
ตาวัน
อันนี้เอาไปจากมกดิเนี่ย
อะไรครับ
มกบ่เนี่ย
อันแพ้แพ้ไว้จะทอดด้วยกันล่ะครับไอ้
แค่โอ้แม่อยู่แค่ตากเลยหน่อยเนาะ
เอาสินั่น
ป่าน้อยบ่อีป่าน้อยน่ะ
นั่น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 เดี๋ยวเขาตกลงกันก่อน
คือคมป่าน้อยบ่อีจำปา
เอาตัวเอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดมื้อนี้แล้วก่อนนั่นแพ้หลังแล้วเนี่ย
เอ็มเดียวครับ
บ่บ่เขาตกลงกันตัวน้อยเขา
เว้น
เออเขาพาขี่เราเขาบังบังที่เขาไม่ต้องแพ้หลัง
บ่ได้ยากบ่ได้
เออมันจะได้ไว้
อืมเอาเอาเอา
เขาเฮ็ดแต่หมูใหญ่ๆนี่
เห็นเห็นมันถือกันเห็นมันถือกันเออ
เออเอาเฮ็ดหมูใหญ่มันจะได้ไวขึ้น
มาได้มามาได้มาน้ำกัน
มันจะได้เร็วขึ้น
เออ
พอถึงกันได้ขาดกันเด้อ
เดี๋ยวรถ เออบังบังบัง
ให้บ้านเดียวกันครับให้บ้าน
เอาบังหน่อยเฮ้ยแผนกขั้วเจ็ดขั้วไป
เออบังหลายๆบังทีๆ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดแพ้
เออ
เออนั่นละ
อ๋อนี่ถือซ้อนครับนี่ครับ
น่าน่าใช่อย่างนี้
ซ่อนเอามาคั่วเก็ด
อันนี้ฮะ
คั่วคั่วเดี๋ยวแล้วครับ
เออเลยได้น้อย
อันนี้แผนกแผนกขั้วบ่
อันเนี้ยเอาแค่หลังได้อยู่
แยกแยกเก็ดแล้ว
เอาแผนก มีแผนกขั้วเจ็ดครับแผนกขั้วเจ็ดแผนก
เอ๊ะขี่ออก
ซับแผนกบังแผนกผ้าแผนกล่างโอ้พี่น้อง
บัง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 เลย
นี่ครับทำงานเราทำงานเป็นขบวน
แผนกเติมน้ำแผนกเติมน้ำอยู่หลักยังเนี่ย
ฮะ เออแผนกเติมน้ำก็มีครับเราทำงานเป็นขบวนการครับ
อยู่ยัง ตาลอยแล้วแผนกเติมน้ำตาลอยแล้ว
เก็บไว้เข้ามา เก็บไว้เข้ามาแต่ร้อย
ทำงานเป็นขบวนการนะครับพี่น้องเอา เป็นมาหดเหรอครับมันไงครับนี่ครับ ทาง เอ่อ เดี๋ยวผ่าเพิ่นว่าหดน้ำไรความไงครับเอา ส่วนหนองนั่งหางเครื่องเข้า เริ่มตื้นแล้วครับ เพราะว่าคำแล้วครับตื้นแล้ว ตื่นลุกขึ้นอาบน้ำอาบน้ำครับกินข้าวกินน้ำครับเตรียมตัวครับ อาบน้ำเตรียมตัวนะครับ มันง่ายนะครับมันง่าย อ๋อมันเป็นหินคุกครับหินคุกไงครับพี่น้อง ไงครับ
อืมพี่น้อง
ลูกไก่ของเวยเนี่ยคำแล้วบอกเขาว่านี้นะเนี่ย <laughs> เอามาจากอะไรข้างหน้าครับไก่ ครับพี่น้อง อันนี้เวทีเราก็เหลือแค่ lighting นะครับ lighting เขากำลังคั่วไก่คั่วปลาคั่วอะไรนี่ครับเตรียมนี่ครับ คั่วปลาคั่วอย่างนี้ครับ ทำกับเขาแล้วบางก็สิมาลงไฟครับ นี่ครับโอ้ผู้เฒ่าชุดนี้นี่ บ้านเด็กหน่อยเห็นรถ แมคโครแล้วครับ มาแต่เช้าสวยๆเนี่ยหิวข้าวออกไปกินข้าวกินข้าวแล้วผ่านออกมาใหม่ครับนี่ครับ นี่ครับทีมงานนี่ครับ นั่น บอไปใส่ครับ เมืองเล่าก็จะมือมือเสาเราก็จะมาเมืองก่อนเก็บซะดิบ่ครับ เพราะว่าอยู่นี่แต่เสาเลยครับพี่น้อง บัตรแข็งเจ็ดพันนะครับจะหมดแล้วนะครับวันนี้ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับพี่น้อง ชมแล้วกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจ เดี๋ยวเขามาเก็บครับบอกแล้วครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ